นี่คือฟิล์ม สามสิบห้า มม นะครับ ทุกเรื่องเป็นหนังผีทั้งนั้นนะครับ ที่ผมจะนำออกไปฉายกลางแปลง ในเทศกาลสำคัญที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะถึงไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เชิญเที่ยวงานเทศกาลขนหัวลุกเวียงพิง เมื่อแม่นาคพระโขนงจากแอวเหนือ เปิดตำนานความหลอนความเชื่อสนุกตื่นเต้นสวยงามสไตล์วัฒนธรรมไทยล้านนาครับ งานเริ่ม สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะครับ สถานที่ก็คือสวนสาธารณะบนที่ดินของการรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ครับ พบกับ แปด สายกิจกรรมในงานเทศกาลขนหัวลุกนะครับ สายเสริม สายไหว้ สายกิน สายบุญ สายดวง สายสนุก สายสยอง และสายย่อครับ งานนี้ท่านจะได้อิ่มอร่อยกับอาหารไทยมงคล อาทิเช่น ลูกชิ้นลงยัน สนุกสนานเพลิดเพลินกับงานวัด วีนขั้นสุดกับผีไทย และสุดมันเต็มพิกัดบนเวทีแสดงคอนเสิร์ต งานนี้ชมฟรีครับ เทศกาลงานวัดแบบนี้นะครับ ก็ขาดไม่ได้คือหนังกลางแปลงนะครับ ทุกคนจะได้ชมบรรยากาศของหนังกลางแปลงนะครับ แล้วก็หนังทุกเรื่องที่ฉายก็จะเป็นหนังผีหนังสยองนะครับ ทั้งสี่วันเลยนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะครับ เชิญชวนชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ มีเวลาว่างแวะไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ด้วยกันนะครับ ที่ สวนสาธารณะของการรถไฟเชียงใหม่นะครับ แล้วพบกันครับผม